สบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้สาวแสงสิไปป้อนบาตรพี่น้อง หานกะให้น้องสาวมาเฝ้าให้ แม่ลาสั้นพี่น้องเอ้ย ไปป้อนบาตร เอาไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ป้อนบาตรแบบบ้านๆ เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นแบบใด มันสิคือบ่คือบ้าน อยู่บ้านอันพี่น้องเนาะ อันนี้เครื่องสาวแสงสิไปป้อน มีนม มีเอ็มร้อย มีสปอนเซอร์ มีข้าวเหนียว มักแบบใดป้อนแบบนั้นเนาะพี่น้อง ใกล้ๆ บ้านสาวแสงนี่แหละ ย่างไปนำเดียวพี่น้อง ไปนาบ่เอ้ยเตือน ไปนาบ่ จักแล ฝนตกยังเอาน้ำอยู่ บักหุ่งสุกเนี่ย ฮอดเลย อยู่กองตะลาง เทิงเฮือนคนเต็ม ได้ยังแต่กองตะลาง
เรื่องเรียนนี่นะเด้อ อย่าไปบ่ให้ตกกินได้ใส่ได้ได้
เขาเจ้าใส่บาตรอยู่เทิงเฮือน เจซ่านยิ้มแน่ เข้ากอง ตามฮีตคองประเพณีแบบบ้านนอกพี่น้อง บุญแจกเด้อ ซาน ลาซานมาใส่บาตร ซาน สบายดีนะแม่ซาน เออ หน้าบูดแท้
บ่ได้ลงงุ่มบ่ ปวดบ่ได้ เจ็บขา
สูงเลย สาวแสงนั่งอยู่ลุ่ม ผู้ใดป้อนแล้วก็ลงอยู่ลุ่มถ้า มะม่วง อ้าว ยิ้มได้ไหม <laughs> ล้อลิ้นใส่กล้อง ยิ้ม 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 <laughs> ยิ้มบ่นะ แอน ตัวเบิ่ง ตัวเบิ่งลูกตัวนี้ ยิ้ม ยิ้มชัน ยิ้มใส่กล้องนะแม่ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
คนที่ชายมากๆ ยังมาไกลให้ได้
กำลังพาเดียวไปป้อนบาตร บ๊ายบายไหม บาย พาขึ้นป้อนบาตรอยู่เทิงเฮือน
คนมีดวง
ยืนถ่าย
แก้วไปหน้าบ่ตุก
บ่สิมา
มันหมดใส่อยู่เทิง ยังอยู่หน้าบ่เดี๋ยว
มะม่วง
เออ นาออกไปเอา
เจ้าภาพเพิ่นสิให้กินบ่มะม่วงมื้อนี้ ยันบ่ส่ง
เออ เจ๊นางออกไปเอาบ่
ยันบ่ส่ง ยันบ่ส่ง สบายดีไหม
เจ๊นางสมส่ง
สบายดี เออ สบายดี สบายดีพี่น้อง
บ่ได้มาอยู่ทางบ้านนี่ยัง
ยิ้ม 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 ยิ้มไว้
เอารถออกบ่ได้
ยิ้ม
จ้ะ รถเฮาออกบ่ได้แล้ว รถ
เป็นยิ้มใด
อ้าว
สบายดีไหม อยากได้เงิน นี่เจ๊บ้านเหนือเด้อ นี่เด้อ เจ๊บ้านเหนือ
นางสาวโพสีป้อนแล้วบ่ ป้อนแล้ว มานั่งตามทางสิ
ลำยังบอกผ่านไปนี่ป้อนแล้วเจ้า
กูแน่
ถ่ายเอาเมื่อ
ถ่ายกูแน่วะ ไม่เท่าบ้านเด้อ ไม่เท่าประจำบ้าน ไปต่างประเทศผู้ใด ได้นั่งสั่ง
มีดยืน
สะเดือนร้อน เพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้อง ป้อนแล้วเราบ่บาทนะ จูนี้จีนาบ่ได้มาบ่
ตอนนี้สาวแสงเพิ่นกะรอคิวเข้าไปปอนบาตรเด้อจ้า สาวเดือนเป็นคนถ่ายให้เพิ่น
มิงหัวหน้าโทรมา
คนก็สิหลายๆ แน่เนาะ
มันก็ฮับอยู่แล้ว เขาขอหัวหน้าก็จะ
เฮือนลุงสาวเดือน มาเฮ็ดบุญให้ลุงสาวเดือนเด้อจ้า ตอนนี้สาวแสงเพิ่นกำลังเข้าไปเด้อจ้า อันนี้ก็คือเอื้อยลาตีเนาะ ตักบาตรอยู่เทิงเฮือนเลยจ้า หัวได้ยืนก่อนบุญหนึ่ง มื้อนี้ทำบุญเด้อจ้า
ยกใส่หัวเลย
ตอนนี้สาวแสงเพิ่นกะปอนบาตรแล้วแล้ว
ใส่บาตรกันแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาฮอดนี่กับเบิดส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแสง มหาชัยเด้อจ้า ช่องใหม่ สบายดี บ๊ายบาย